นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ในปัจจุบันสภาวะเศรษฐกิจสูงขึ้น สืบเนื่องมาจากราคาน้ำมันสูงทำให้สินค้าอุปโภคบริโภคจำเป็นจะต้องมีราคาสูงขึ้นตามลำดับ ผู้มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำก็เดือดร้อนหนัก เพราะราคาสินค้าแพงขึ้นแต่ว่ารายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วย บ่อยครั้งที่คุณ บัญชาเนี่ยต้องทนนอนฟังคนข้างบ้านที่หาเช้ากินค่ำทะเลาะกันด่ากัน เนื่องจากไม่มีเงินพอที่จะใช้จ่ายเพราะว่าหาไม่ได้ดีเหมือนก่อน ซึ่งครอบครัวที่มีบ้านติดอยู่กับบ้านของคุณบัญชา ก็คือครอบครัวของนายดำซึ่งมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านคุณบัญชาเนี่ย นายดำเป็นหนุ่มอายุเพิ่งจะครบเบญจเพสคือยี่สิบห้าปี เพิ่งแต่งงานได้สองปีหลังพ้นจากเกณฑ์ทหาร ที่ภูมิลำเนาเดิมซึ่งอยู่แถวจังหวัดทางภาคอีสาน ส่วนภรรยาของนายดำเนี่ยอายุยี่สิบปี ยังเป็นสาวรุ่นๆเพิ่งมาอยู่กรุงเทพได้ไม่กี่ปี เดิมนายดำเป็นทหารเกณฑ์เมื่อปลดประจำการก็เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหางานทำ แล้วก็พบรักกับภรรยาที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน เมื่ออยู่กันได้หนึ่งปีก็มีลูกชายหนึ่งคนนายดำเนี่ยรักลูกมาก ก็ขับรถสามล้อเครื่องหากินอยู่ใกล้ตลาดสดนะว่ารถตุ๊กๆนะ ส่วนภรรยาก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าลูกยังเล็กต้องคอยให้นมซึ่งยังกินนมแม่อยู่ วันไหนท่านนายดำหาเงินได้น้อยก็จะทะเลาะกันเพราะความเครียดนั่นเอง บางครั้งก็มีการตบตีกัน ซึ่งคุณบัญชาก็ต้องไปเป็นกรรมการไปคอยห้ามเพราะไม่อยากจะให้มีเรื่องกัน เนื่องจากความยากจนและไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในกรุงเทพก็เลยทำให้นายดำไม่มีที่พึ่งที่ไหน แม่ของคุณบัญชาก็สงสารคอยให้ของกินเพราะรู้ว่า นายดำมีรายได้น้อยไม่ค่อยพอใช้ ซึ่งนายดำก็ให้ความรักและเชื่อฟังครอบครัวของคุณบัญชาเป็นอย่างดี ค่าเช่ารถค่าเช่าบ้านค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนายดำหาเงินอยู่คนเดียว นายดำเป็นคนขยันเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบหาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้ภรรยาหมด ดำบ่นว่าเหนื่อยอยากจะพาครอบครัวกลับไปอยู่บ้านนอก แต่ยังไปไม่ได้เพราะยังใช้หนี้เขาไม่หมด ซึ่งเป็นหนี้เก่าเมื่อตอนภรรยาคลอดลูก นับว่านายดำก็ยังมีความรับผิดชอบไม่คิดหนีหนี้เหมือนคนอื่นที่ชอบทำกัน รายได้จากการขับรถก็ได้ไม่ดีเหมือนก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ คนต้องการความรวดเร็วก็เลยใช้บริการของมอเตอร์ไซค์รับจ้างเสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะรวดเร็วทันใจดี อ่าจะได้ก็เฉพาะคนซื้อของมากๆเอากลับไปไม่ไหว ถึงจะใช้บริการของรถสามล้อซึ่งคนขับรถสามล้อตุกๆเนี่ย ขับเป็นกะต้องส่งรถตามกำหนดเวลา ห้ามเกินเวลาขับตั้งแต่ตีสองถึงบ่ายสามโมงเย็นก็ต้องส่งต่อให้กะต่อไป เสียค่าเช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทหักค่าแก๊สค่ากิน บางวันไม่มีเงินเหลือกลับบ้านเลยต้องไปเซ็นข้าวสารมาหุงกินกันเพื่อให้มีชีวิตอยู่ไปวันๆชีวิตนายดำนี่น่าสงสารมาก บ่อยครั้งที่คุณบัญชาต้องให้เงินยืม เพื่อซื้ออาหารกินเพราะความสงสาร ถึงแม้ว่านายดำจะจนแต่ก็มีน้ำใจใช้ให้ทำอะไรก็ทำโดยไม่ยอมรับค่าแรง ด้วยความดีของนายดำคุณบัญชาก็รักเหมือนกับน้องชายคนหนึ่งมีเรื่องอะไรที่พอจะช่วยได้ก็ช่วย ซึ่งนายดำก็รักคุณบัญชาเหมือนกับพี่ชายเช่นเดียวกัน อยู่มาวันหนึ่ง ตอนที่ คุณบัญชากำลังนั่งเล่นกับลูกชายของนายดำอยู่ที่หน้าบ้านก็ต้องตกใจเพราะนายดำวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนกับคนมีกำลังมีเรื่อง เมื่อนายดำวิ่งมาถึงบ้านก็มาบอก บอกว่า พี่ครับช่วยผมด้วยครับ อ่ะมีเรื่องอะไรล่ะนายดำก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ว่าขณะที่เขาขับรถสามล้อไปเข้าอู่เพื่อจะส่งรถเขาก็ขับรถเฉี่ยวรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างล้มลง แล้วรถมอเตอร์ไซค์เสียหายเจ้าของรถไม่ยอมหลบทำให้รถล้มได้รับบาดเจ็บด้วย และเรียกค่าเสียหายเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทซึ่งดำไม่มีเงินเลยก็จะมาขอยืมเงินคุณบัญชาเพื่อเอาไปให้เขา คุณบัญชาก็บอกว่าใจเย็นๆอย่าตกใจเดี๋ยวพาไปคุยกับเขาก่อนเผื่อบางทีอาจจะขอลดหย่อนได้บ้าง ซึ่งนายดำก็พาคุณบัญชาไปหาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งรออยู่ณบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งบังเอิญคุณบัญชาก็รู้จักกับคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันที่เสียหาย คุณบัญชาก็ถามว่าเป็นยังไงมั่งอะ คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่า ดำขับรถชนรถผมเสียหายหน้ากากด้านขวาแตกหมดเลย คุณบัญชาแปลกใจก็ถามว่าเอ๊ะรถล้มด้านซ้ายทำไมหน้ากากด้านขวาแตกล่ะ มันแตกมาก่อนหรือเปล่า คนขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ชักสีหน้าไม่ค่อยพอใจที่คุณบัญชาไปรู้ทัน แล้วก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง เมื่อเห็นว่านายดำถูกคนขับรถมอเตอร์ไซค์ใช้เล่ห์เหลี่ยมทั้งๆที่เป็นรอยแตกของเก่าซึ่งไม่ใช่เกิดจากการกระทำของนายดำคุณบัญชาก็บอกว่าไม่ต้องให้เงินตามที่มอเตอร์ไซค์เรียกร้องอ่ะซึ่งเขาก็ได้ไปแจ้งความที่โรงพัก เมื่อไปถึงโรงพักทางตำรวจก็ให้เจรจาตกลงค่าเสียหายกันเอง คุณบัญชาก็พูดให้ร้อยเวรฟังด้วยเหตุผลซึ่งท่านร้อยเวรก็เห็นด้วยกับคุณบัญชา แล้วก็ได้ต่อรองให้นายดำชดใช้เพียงหกร้อยบาท ก็ซึ่งเป็นที่พอใจของคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง คุณบัญชาก็ต้องควักเงินจ่ายแทนนายดำเพราะนายดำไม่มีเงินเลย นายดำก็ขอบคุณคุณบัญชาที่ช่วยเหลือเขาแล้วก็ได้กลับมาคุยกันที่บ้าน เมื่อถึงบ้านคุณบัญชานายดำก็บอกว่าจะกลับบ้านเพื่อไปหาเงินมาใช้หนี้ให้ ซึ่ง คุณบัญชาก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกไปว่ายังไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้ ขอให้ทำใจให้สบายเถอะแต่นายดำไม่ยอม วันรุ่งขึ้นจึงได้เดินทางกลับบ้านพร้อมกับครอบครัว ด้วยความที่อยู่ด้วยกันมานานก็ทำให้เกิดความอาลัยเสียดายที่ต้องเสียเพื่อนบ้านที่ดีไป คุณบัญชาไปส่งนายดำและครอบครัวที่ท่ารถบขส.ก่อนดำจะขึ้นรถก็บอกกับคุณบัญชาว่า ผมจะไม่ลืมพระคุณที่พี่ได้ช่วยผมในครั้งนี้เลยครับ สามวันต่อมา คุณบัญชาขับรถไปตลาดตอนเช้า สังเกตเห็นว่าเอ๊ะรถทำไมติดมากขนาดนี้ซึ่งไม่เหมือนวันธรรมดาทั่วไป ก็ได้แต่ค่อยๆขับรถมอเตอร์ไซค์เลียบไปข้างทาง แล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์จอดล้มอยู่ข้างถนนข้างหน้าเป็นรถเบนซ์รุ่นใหม่ป้ายแดง ท้ายรถมีรอยบุบเนื่องจากถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนจนยุบไฟท้ายแตกด้วย ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ารถชนกันธรรมดาก็ทำให้รถติด พอเข้าไปใกล้ถึงได้รู้ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันที่เพิ่งจะถูกในดำเฉี่ยวเมื่อสามวันก่อนนั่นเอง ด้วยความอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็เลย จอดรถแล้วเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่บริษัทประกันของรถเบนซ์ได้เรียกค่าเสียหายเพราะถูกชนไฟท้ายแตกซึ่งมีราคาดวงละ หกพัน บาทสมัยนั้นนะ แล้วก็บังคับให้คนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างชดใช้ค่าเสียหายด้วย ถ้าไม่ใช้จะถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย คุณบัญชาตกตะลึงและนึกไม่ถึงเลยว่าทำไมมันช่างรวดเร็วอย่างนี้เพราะเมื่อสามวันก่อนเขายังเป็นฝ่ายเรียกค่าเสียหายอยู่เลยแต่วันนี้กลับมาต้องเป็นฝ่ายชดใช้บ้าง นี่แหละนะนี่เขาเรียกกรรมติดปีกมันเร็วกว่าที่คิด เพราะทำกรรมเอาไว้กับผู้ยากไร้ก็ต้องได้รับผลตอบแทนอย่างสาสม ได้เงินเพียงหกร้อยบาทต้องมาเสียถึง หกพัน ซึ่งไม่คุ้มกันเลยกับการกระทำของตัวเองก็คงจะเข็ดไปอีกนาน และต้องเดือดร้อนหาเงินมาใช้ค่าเสียหายโดยไม่ได้ลดหย่อนเลยสักบาทเดียวด้วย คุณบัญชาบอกว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครแล้วก็รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นยังไง คุณบัญชาเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าทำอย่างแน่นอนเพราะว่ากรรมมันมีจริงครับ นายฉัตรนี่เป็นชายหนุ่มนิสัยดี มีอาชีพเป็นภารโรง แม่ก็ขายขนมอยู่ที่โรงเรียนที่เขาทำงานอยู่ ส่วนพ่อนั้นรับจ้างทั่วไป พอตกเย็นเมาอ่าพ่อนะ เมาหาเรื่องทะเลาะกับแม่ทุกเย็น ยังดีที่ฉัตรนั้นโตขึ้นมาก็ยังคอยห้ามไม่ให้พ่อตบตีแม่ ช่วงที่ฉัตรเป็นเด็กนี่พ่อมักจะตีแม่อยู่เป็นประจำมีครั้งหนึ่งฉัตรจำได้ดีว่าตอนนั้นแม่กำลังท้องน้องของฉัตรได้สองสามเดือน ได้ยินแม่บอกพ่อให้ประหยัดเก็บเงินไว้บ้าง เพียงลำพังเงินที่แม่ขายของเนี่ยกำไรมันน้อย อยากให้พ่อเก็บเงินค่าจ้างแบ่งให้แม่เก็บบ้าง พ่อก็ด่าแม่ว่าอย่ามาบงการชีวิตพ่อหาเองใช้เองไม่ได้ยุ่งกับเงินแม่ก็บุญแล้ว แม่ก็บอกว่าพูดอย่างนั้นได้ยังไงเป็นผัวก็ต้องหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ้าง ถ้าไม่ให้เก็บเงินไว้บ้างก็จะลำบาก เหมือนกับตอนที่คลอดฉัตรเนี่ย ถ้ารู้ว่าพ่อกินเหล้าทุกวันแบบเนี้ยแม่จะไม่หนีตามพ่อมาให้ชีวิตหม่นหมองหรอก ไม่มีอะไรดีสักอย่าง พ่อได้ยินอย่างนั้นก็ประเคนทั้งหมัดทั้งเข่าใส่แม่แบบไม่ยั้งทั้งที่แม่ท้องอยู่ แม่ก็สู้แต่ก็สู้ไม่ได้ ฉัตรก็ได้แต่ร้องไห้ พอเช้าแม่ไม่ได้ไปขายขนมนอนสม พ่อสั่งเมาก็ถามแม่ว่าทำไมไม่ไปขายของ แม่ที่หน้าตาปูดบวมก็บอกว่าจะไม่ไปไปไม่ไหวสงสัยจะแท้งลูกปวดท้องมากมีเลือดออก พ่อก็ดูจะตกใจแต่พ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ แต่เองต้องบอกว่าเองตกบันไดนะแม่ก็พยักหน้า บอกว่าเอาไอ้ฉัตรไปด้วยอย่าปล่อยให้มันอยู่คนเดียว พ่อก็มาดึงฉัตร ให้ไปอาบน้ำล้างหน้าพร้อมพ่อ เสร็จแล้วพ่อก็พาฉัตรแต่งตัวตอนนั้นฉัตรยังจำได้ดีถึงยังไม่ได้เข้าโรงเรียนแต่ฉัตรก็นั่งรถสาลี่ที่พ่อต่อให้แม่เอาขนม แห้งเข็นไปขายที่โรงเรียน แม่นอนที่โรงพยาบาลสองคืนก็กลับบ้านมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ก็บอกหมอขูดมดลูกให้ ระยะนั้นพ่อดูซึมซึมไปเหมือนพ่อจะรู้สึกผิดที่ทำให้แม่แท้ง พ่อก็บอกว่ากูขอโทษนะกูไม่น่าทำให้ลูกตายเลยกูฆ่าคนโดยไม่เจตนา ลูกมันอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้เหล้ามันทำให้กูขาดสติ กูอาจจะเลิกแล้วล่ะ แม่ก็ยิ้มให้บอกว่าเลิกได้ก็ดี เรื่องลูกก็อย่าคิดมากเลยอ่าเขามีบุญมีกรรมมาแค่นั้นน่ะ แม่ก็พูดปลอบใจพ่อทั้งน้ำตา ฉัตรนั่งเล่นหนังยางอยู่ก็ได้ยินพ่อแม่คุยกันช่วงที่แม่นอนโรงพยาบาลพ่อก็ไม่ได้กินเหล้า ดูแลฉัตรดีแล้วก็คอยไปดูแม่ในตอนเช้า แต่ว่าช่วงดึกๆพ่อมักจะลุกขึ้นมาโวยวาย ว่าผีเด็กมาหลอกพ่อนอนไม่หลับ คืนนี้ก็เหมือนกันพ่อเรียกแม่เสียงดังลั่นนะบอกว่า ผีอ่าผีลูกเป็นผู้ชายมาบีบคอมันน่ากลัวเหลือเกิน แม่ก็บอกว่าคิดมากหรือเปล่าตอนเช้าเดี๋ยวตักบาตรกันเออนอนเถอะ แต่ดูเหมือนพ่อไม่อยากจะหลับนะเพราะหลับทีไรก็จะฝันเห็นแต่ผีของน้อง เย็นอีกวันหลังจากที่พ่อกลับจากรับจ้างถางหญ้าในสวนของเพื่อนบ้าน พ่อก็แวะซื้อเหล้าขาวมาครึ่งขวด แม่ก็บอกไหนจะเลิกกินเหล้าแล้วไงอ่ะ พ่อก็บอกว่าก็อยากจะเลิกแต่มันนอนไม่ได้ วันนี้ก็เลยจะลองกินเหล้าดูเผื่อจะนอนหลับสนิทไม่ฝันร้ายอีกไม่งั้นร่างกายมันอ่อนเพลีย ไม่กล้าหลับ แม่ก็เลยไม่ว่าอะไร คืนนั้นพ่อนอนเงียบเหล้าทำให้พ่อหลับสนิท นับตั้งแต่วันนั้นพ่อก็ดื่มเหล้าเหมือนเดิมเพียงแต่พ่อไม่หาเรื่องแม่อีก เช้าก็ออกรับจ้าง เสร็จแล้วก็เอาเงินมาแบ่งให้แม่บ้าง แม่ก็ดูมีความสุขที่พ่อไม่หาเรื่องตบตี ฉัตรนั้นเคยหวังที่จะเรียนสูงๆอยากจะเป็นครูแต่ความหวังนั้นก็ริบหรี่เพราะว่า พ่อโดนงูกระปะกัดต้องตัดเท้าตั้งแต่ข้อเท้าทิ้ง เสร็จแล้วพ่อก็ทำเรื่องขอขาเทียมแต่ก็ไม่ได้สักที พ่อต้องใช้ไม้ค้ำยันไป รับจ้างถางหญ้าเพราะว่า นั่งได้ถางหญ้าได้ตามสวนแต่ก็ไม่ค่อยมีใครจ้าง พ่อก็กลุ้มใจช่วงนั้นพ่อก็ติดเหล้า ไม่กินก็เหมือนกับจะลงแดงคลุ้มคลั่งเห็นแต่ผีแต่สาง แม่สงสารก็ต้องเจียดเงินไปซื้อเหล้าให้ พ่อก็เลยนั่งสานแหอยู่ที่บ้าน คอยหุงข้าวไว้ให้แม่ ส่วนกับข้าวเนี่ยแม่กลับจากขายของก็จะมาทำเอง เมื่อจบป หก ฉัตรก็เลยเรียนศึกษาผู้ใหญ่ต่อที่ศูนย์สอบเทียบเอาแต่เวลาไปสมัครงานมันก็สู้คนที่เขาไปเรียนกันตามปกติไม่ได้ พอดีภารโรงที่โรงเรียนแกป่วยตายฉัตรก็เลยมาสมัครก็ได้ทำงาน ฉัตรนั้นแอบชอบครูที่มาสอนใหม่คนหนึ่งชื่อครูนิสา อ่า หรือว่านิสารัตน์ เรียกกันสั้นๆว่าครูรัตน์ แต่ฉัตรก็เจียมตัวว่าต้อยต่ำก็เลยไม่เคยแสดงออก ด้วยความที่ฉัตรเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนครูทุกคนก็รักและก็ดีกับฉัตรเด็กนักเรียนก็รักฉัตรเหมือนกัน อยู่ต่อมาครูรัตน์ก็ชอบกับครูใหญ่คนใหม่ที่ย้ายมาได้สองปีชื่อครูประสิทธิ์ยังไม่มีครอบครัว แต่ว่าพักอยู่บ้านพักครูใกล้โรงเรียน ครูประสิทธิ์ไปส่งครูรัตน์กลับบ้านบ่อยๆฉัตรรู้เรื่องก็รู้สึกปวดร้าวใจ แต่ก็พยายามหักห้ามใจก็บอกตัวเองว่าเรานั้นไม่คู่ควรกับเขาเรามันต้อยต่ำไม่นานครูทั้งสองก็แต่งงานกันเชิญฉัตรให้ไปร่วมงานด้วย ฉัตรก็ไปร่วมงานครูรัตน์ดูสวยน่ารักแขกเหรื่อก็มีแต่ครูและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ฉัตรก็เลยเลี่ยงไปนั่งกับคนทำสวนบ้านครูรัตน์ไม่กล้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับคนอื่นถึงฉัตรจะแต่งตัวสุภาพก็ตาม ระยะนี้พ่อดูซูบผอมไปมากฉัตรก็เลยบอกพ่อไม่ต้องทำอะไรหรอกให้พักผ่อนมากๆค่อยๆลดเหล้าเสีย กลางคืนฉัตรจะได้ยินเสียงแม่ไอ ไอหนักไอบ่อย ยิ่งวันไหนฝนตกแม่ก็ไอแทบจะไม่ได้นอน เช้านี้ฉัตรมาเปิดโรงเรียนแต่เช้ารีบรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดพื้นห้องเรียนแล้วก็ขอลางานพาแม่กับพ่อไปหาหมอ ครูใหญ่ก็เอาเงินให้ฉัตรหนึ่งพันบอกว่าช่วยค่ารถให้พ่อแม่ไปกลับแท็กซี่อย่าไปนั่งรถประจำทาง ฉัตรจะไม่เอาแต่ครูก็ยัดใส่มือบอกว่าคนดีๆอย่างฉัตรนะครูยินดีช่วยเหลือ ถ้ามีอะไรขาดเหลือก็ขอให้บอกช่วงนี้ปลายเดือนเงินเดือนฉัตรยังไม่ออกก็อยากจะช่วยค่าเดินทาง ส่วนค่ารักษาพยาบาลนะคงไม่ต้องเสียอะไรหรอก ฉัตรก็ไหว้ขอบคุณ ครูคนอื่นที่นั่งอยู่ในห้องพักครูต่างก็ช่วยกันคนละห้าร้อยสองร้อย ครูรัฐก็บอกว่าคนดีอย่างฉัตรเนี่ยใครได้เป็นแฟนก็คงโชคดี ทำตัวดีมีความกตัญญู ครูคนอื่นก็บอกว่าใช่แถมยังเป็นภารโรงที่หล่อที่สุดด้วยนะ หมอบอกว่าแม่น่ะเป็นหอบหืดอาจจะเป็นเพราะแพ้อะไรสักอย่าง ถ้าอากาศชื้นฝนตกหรือว่าสูดฝุ่นเข้าไปจะเกิดอาการหายใจลำบากไอแล้วก็เหนื่อยหอบหายใจมีเสียงดังวีดวีด ฉัตรก็บอกว่าแถวบ้านน่ะมีโรงงานกำมะถัน อ่าเพิ่งจะก่อสร้างเสร็จ เปิดผลิตกำมะถันหลายเดือนแล้วชาวบ้านก็บ่นว่าเหม็น หมอก็บอกว่าอยู่ใกล้กันอาจจะแพ้ฝุ่นกำมะถันก็ได้ ฉัตรก็บอกว่าไม่รู้จะหลีกเลี่ยงได้ยังไง ส่วนพ่อไปหาหมออยู่อีกห้องหนึ่ง หมอเรียกฉัตรไปคุยบอกว่าพ่อตับแข็งคือเป็นมะเร็งตับนั่นเอง จากผลการเอ็กซเรย์และผลเลือดพ่อก็เริ่มตัวเหลืองแล้ว ฉัตรรู้สึกสลดใจยิ่งนักพาพ่อแม่กลับ ได้ยินเสียงแม่ไอพ่อก็บ่นว่าปวดท้องแน่นท้อง ฉัตรก็นอนน้ำตาไหลจะพาแม่ไปอยู่ที่ไหนดี ลำพังเงินเดือนของตนก็แทบจะไม่พอใช้ แม่ก็ไปขายของไม่ไหวไหนพ่อที่จะอยู่ได้อีกไม่นาน พักนี้ฉัตรก็เลยดูเคร่งเครียดไม่ค่อยยิ้มแย้มเช่นเคย พอเที่ยงก็ปั่นจักรยานกลับบ้านทุกครั้ง วันหนึ่งครูใหญ่ก็เลยเดินมาไต่ถามฉัตรว่ากลุ้มใจเรื่องพ่อแม่ป่วยหรือเปล่ามีอะไรให้ช่วยไหมเล่าให้ฟังบ้าง ฉัตรก็เลยเล่าความทุกข์ให้ฟัง ครูใหญ่ก็ครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก็อยากจะช่วยแต่ก็ยังนึกไม่ออกก็ได้แต่ปลอบใจฉัตร เสร็จแล้วครูใหญ่ก็นำเรื่องมาบอกกับครูรัฐผู้เป็นภรรยา ครูรัฐก็บอกว่าอยู่กับอากาศที่เป็นพิษแบบนั้นพ่อแม่ฉัตรคงจะอายุไม่ยืนแน่ๆหลายครอบครัวก็ประสบปัญหาเรื่องฝุ่นแล้วก็กลิ่นอากาศไม่บริสุทธิ์ เหมือน ที่เคยอยู่โรงงานก็เกิดขึ้นหลายโรง ครูรัฐก็บอกว่าที่สวนส้มโอที่บ้านพ่อครูรัฐนะมีบ้านพักคนงานอยู่หลังหนึ่งตอนนี้ไม่มีใครอยู่ ตั้งแต่น้ำท่วมเมื่อสามปีก่อนสวนส้มก็เสียหายพ่อก็เลยปล่อยทิ้งร้างหันไปทำกล้วยไม้แทนรายได้ดีกว่า น่าจะให้ฉัตรพาพ่อแม่ไปอาศัยที่นั่นก่อนบ้านยกพื้นสูงไฟฟ้าก็มี จะขอกับพ่อแม่ให้ ครูใหญ่ก็เห็นดีด้วย พ่อแม่ของครูรัฐได้ฟังเรื่องราวก็นึกสงสารบอกว่าเออมาอยู่เลย เพื่อหอบหืดที่แม่ของฉัตรเป็นอยู่จะได้ดีขึ้นผลไม้ก็ยังพอมีให้เก็บกินประปราย ค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวพ่อแม่ครูรัฐจะจ่ายเองไม่กี่บาทหรอก บอกให้ฉัตรย้ายไปอยู่วันเสาร์นี้ก็จะไปทำความสะอาดซะก่อน วันอาทิตย์ค่อยพาพ่อแม่ไป ว่าจ้างรถกระบะในเทียมคนข้างวัดไปส่ง ฉัตรก็ดีใจมากยกมือไหว้ครูใหญ่กับครูรัฐขอบคุณในความมีน้ำใจ ครูใหญ่บอกว่ารถเครื่องคันเก่าของครูเนี่ยเอาไปใช้เลยเวลาพ่อแม่ย้ายไปอยู่ไกลในฉัตรจะได้ขับไปกลับได้ ฉัตรก็ตื้นตันใจอ่า รับกุญแจรถเครื่องมาในตาก็พร่ามัวด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ ครูใหญ่ก็บอกว่ารถจักรยานนะจอดเอาไว้แทนนะเผื่อครูจะขี่ไปซื้อน้ำแข็งขี้เกียจเอารถใหญ่ไปจะได้ออกกำลังด้วย เราแลกกันนะ ฉัตรก็บอกว่าครับช่วงนี้ครูใหญ่กับครูรัฐยังพักอยู่ที่บ้านพักครู ปิดเทอมถึงจะไปพักอยู่บ้านครูใหญ่แล้วก็บ้านครูรัฐที่มีพ่อแม่แล้วก็พี่น้องอยู่ด้วย ฉัตรกลับมาถึงบ้านก็บอกพ่อกับแม่ว่าจะพาพ่อกับแม่ไปอยู่บ้านใหม่ที่อากาศมันดี พ่อแม่ก็ดีใจมาก แม่บอกพ่อกินข้าวได้น้อยมากแม่ก็เลยกินไม่ลงไปด้วย ฉัตรก็บอกว่าพ่ออยากกินอะไรก็บอกนะจะไปซื้อให้ตอนนี้ครูใหญ่เขาให้รถเครื่องมา พ่อบอกกินไม่ลงกินไปก็ท้องอืดปวดหลังจุกแน่นไปหมด ฉัตรก็สงสารพ่อบอกว่าไปหาหมอไหม อืมพ่อก็บอกว่าไปมันก็แค่นั้นน่ะอ่า พ่อรู้ว่าพ่อคงจะตับแข็งกินเหล้ามาตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มจนถึงวันนี้ก็สามสิบกว่าปี เอ็งอย่าคิดว่าพ่อไม่รู้ตัว ฉัตรก็ได้แต่นั่งอึ้งสงสารพ่อมาก พ่อบอกว่าเอ็งอย่าทิ้งแม่นะ ขอให้ฉัตรรักษาความดีเหมือนเกลือที่รักษาความเค็ม ฉัตรก็กอดพ่อบอกว่าใครจะทิ้งแม่ได้ลงคอละพ่อขนาดพ่อเมาแสนเมา ฉัตรก็ยังรักพ่อขนาดนี้เราสามคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะพ่อฉัตรไม่มีวันทิ้งพ่อกับแม่หรอกวันข้างหน้าถ้ามีครอบครัวฉัตรก็จะยังเลี้ยงดูพ่อกับแม่เหมือนเดิม แม่ก็นั่งฟังน้ำตาคลอ พ่อก็บอกว่าพ่อมันคนเลวทำลูกตัวเองตายแต่พ่อก็ยังมีบุญที่ยังเหลือลูกที่ดี ฉัตรก็บอกว่าป่านนี้น้องคงไปเกิดแล้วพ่ออย่าคิดมากเลย พ่อก็บอกว่ามันยังไม่ได้ไปไหนหรอกเมื่อคืนมันยังบอกว่าจะมารับพ่อไปอยู่กับมัน พ่อนอนไม่หลับเลยตั้งแต่ตีสอง แม่ก็บอกว่าแกน่ะคิดฝังใจเกินไป โรคประสาทมันกลับมาแล้วละ คืนนี้ปรากฏว่าพ่อร้องโอดโอยในตอนดึกแม่ก็ไอแทบจะขาดใจ ฉัตรต้องลุกจากที่นอนเปิดไฟมาดูพ่อแม่อย่างเคย พ่อเอามือปัดป้องไปข้างหน้าบอกพ่อกลัวแล้วอย่ามาหลอกพ่อเลยโอ้ยพ่อปวดท้องเหลือเกิน ฉัตรก็รีบจับมือพ่อไว้พ่อดิ้นรนชักเกร็งแล้วในที่สุดก็สิ้นใจลง ฉัตรร้องไห้โหแม่ก็รีบมาเขย่าตัวพ่อทั้งๆที่แม่ยังไอหนัก พ่อพ่อทำไมรีบจากไปเรากำลังจะไปอยู่บ้านใหม่อยู่แล้ว เมื่อแม่ร้องไห้แม่ก็ยิ่งหายใจไม่ออก ฉัตรเห็นท่าไม่ดีก็รีบบอกแม่ให้อดทนจะพาแม่ไปหาหมอ แต่แม่บอกว่านั่งไม่ไหวถ้านั่งรถเครื่องไปนะคงไปไม่ไหวหรอก ฉัตรก็บอกว่าแม่ทำใจดีๆไว้นะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปตามรถบ้านตาเทียมส่วนศพพ่อเนี่ยตอนเช้าค่อยว่ากันฉัตรก็ลงจากบ้านขับรถมาแวะบอกบ้านป้าออนกับลุงสมให้ช่วยดูแม่หน่อยแม่หอบหนัก ส่วนพ่อน่ะตายแล้ว เพื่อนบ้านก็ตกใจ ป้าออนวิ่งไปดูแม่ของฉัตรลุงสมก็รีบไปบอกเพื่อนบ้านส่วนฉัตรก็รีบบิดรถเครื่อง ปรากฏว่าหลุดโค้ง ชนต้นไม้ ร่างกายกระเด็นไปหัวฟาดพื้นตายคาที่ ป้าออนกับเพื่อนบ้านก็มาเฝ้าอาการแม่ของฉัตร แกทุรนทุรายอยู่พักใหญ่ฉัตรก็ยังไม่มา ป้าออนก็ด่าว่ามันไปชั่วโมงกว่าแล้วทำไมยังไม่มาแม่มันก็แย่แล้ว บ้านตาเทียมก็อยู่แค่สี่กิโล จนกระทั่งแม่ขาดใจตายตามพ่อไปอีกคน เด็กหนุ่มแถวบ้านหลายคนก็มาบอกข่าวว่าได้ยินเสียงรถคว่ำเห็นว่าเป็นภารโรงตายคาที่ก็เลยมาบอกข่าว เด็กหนุ่มแถวนั้นบ้านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ ลุงสมกับเมียถึงกับเข่าอ่อนเฮ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ยวันเดียวตายหมดบ้านเลย เพื่อนบ้านก็แห่กันมาบ้านฉัตรหลายคน หลั่งน้ำตาปรึกษากันว่าจะทำยังไงดี ลุงสมก็บอกเราไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต.สายสายก็ไปบอกครูแล้วค่อยติดต่อทางวัด เมื่อครูทุกคนรู้ข่าวก็ตกใจเสียใจมากเด็กนักเรียนก็พากันร้องไห้ว่าพี่ฉัตรทำไมจะต้องตายด้วย ครูใหญ่ก็บอกขอจัดการเรื่องงานศพของทุกคนที่บ้านของฉัตรเอง ครูทุกคนก็เรี่ยไรกันจัดงานให้ ครูรัฐก็บอกว่าครอบครัวนี้ไม่มีบุญจะไปอยู่ในที่ที่อากาศดีๆแต่ก็หวังว่าทุกคนคงจะไปอยู่บ้านใหม่ที่ดีและมีความสุขกว่าบนโลกนี้ครับ